แม่ขาใครที่นะคะ อยากหน้าใสอยากฝ้าจาง บางคนทาครีมมาสารพัดยี่ห้อ ทานตัวไหนก็ฝ้าไม่จางหน้ายังดำหน้ายังคล้ำเหมือนคนโดนของหลีกเลี่ยงการทำงานตากแดดไม่ได้ทำไร่ทำนาทำสวนแบบว่าอยู่ภาคใต้หรือภาคอีสานเนี่ยแดดแรงมาก 40 องศา หน้านี่แบบบางแสบร้อนนะคะเวลาโดนแดดเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องทานอาหารเสริมเพื่อจะให้ผิวของเราแข็งแรงและฝ้ากระจางลง ตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรมใหม่จากทางแบรนด์แม่นะเป็นคอลลาเจน3 type สูตรที่ทางการแพทย์แนะนำ ไตรเปปไทด์ไดเปปไทด์และคอลลาเจนเปปไทด์พวกนี้สายพันธุ์สั้น มันดูดซึมได้เร็วมากและนำไปใช้ได้อย่างเต็มที่ไม่ตกค้างเห็นไหมเวลาชงกับน้ำเย็นแบบนี้ละลายได้เร็วมากไม่จับตัวเป็นก้อนแม่จ๋าแม่ทานแค่วันละ1ซองเล็กแบบนี้นะคะกับน้ำในตู้เย็นได้เลย ทาน1ซองเทียบเท่ากับการทานคอลลาเจนทั่วไปในท้องตลาดถึง3ซองแม่ไม่ต้องไปอัดขนาดนั้น เพราะว่าทานยังไงมันก็เห็นผลอยู่แล้ว ลูกค้าจ๋าลูกค้าทานตัวนี้ไม่ได้ว่าจะหน้าขาวอย่างเดียวนะไม่เหมือนการทาครีมนะ แต่ตัวนี้มันจะดูแลทั้งร่างกายของเรา เพราะว่าเราอัดสารสกัดมาแบบ 31 ชนิดจากปกติ 20 นะแม่นะ ตัวนี้ใส่แอลกลูตาไทโอนที่มีความเข้มข้นสูงนะคะ แล้วก็วิตามินซีเราใส่มาเพื่อให้ผิวของเราออร่า ปกติการทานคอลลาเจนมันจะได้ผิวใสอย่างเดียว แต่ตัวนี้นะคะเอาใจลูกค้าจะแม่จ๋าใส่แบบอัดแน่นมาเลยแอลกลูตาไทโอนและวิตามินซีนะลูกค้าจ๋าทานตัวนี้นะคะออร่าจากภายในสู่ภายนอกนะ ใครที่อยากผิวดีฝ้ากระจางอยากย้อนวัยให้ผิวอายุแบบ 28 29 หน้าไป 40 50 อันนี้ไม่ไหวนะทาน 7-14 วันลูกค้ารีวิวกลับมาเยอะมากบอกว่าทานแล้วฝ้ากระจางลงจริงๆนะจนเราได้รับรางวัลการันตีสินค้าดีเด่นในเรื่องของคุณภาพความงามกราบขอบพระคุณมากๆเพราะลูกค้ารีวิวมาให้เยอะมากๆเราแบบดีใจมากๆ และมาจัดโปรโมชั่นตอบแทนลูกค้าค่ะ ปกติ 1 กระสอบเราขาย 390 บาทนะ แต่วันนี้เอาไปเลยซื้อ 1 แถม 1 ให้ 2 กระสอบแบบนี้จ่าย 390 บาทราคาเดิม ใครอยากได้ 100 ท่านแรกที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เท่านั้นนะคะ รีบด่วนเลยจ้า